สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ เบอร์เซอร์เกอร์ เดี๋ยวนะ เบอร์เซอร์เกอร์ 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 อืม จะว่าไป เบอร์เซอร์เกอร์ เรามีของใหม่อะไรบ้างไหมไหนดูซิ นอกจากโล่หนาม นอกจากโล่หนามมันก็จะมีตรา ตาเสือ ใช่ไหม tiger tiger เสือเนาะ เออสิงโตลีโอใช่ไหม tiger เสือ อ่า ใช่ มีตาเสือขึ้นมาฮะเขาบอกว่าเมื่อโจมตีมีโอกาสที่จะได้ แวมไพร์หนึ่งหน่วยนะฮะ แวมไพร์หนึ่งหน่วย แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ buff ได้ buff double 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 เออมันต้องวางช่องว่างอะแต่ตามจริงมันต้องได้เงินเยอะๆเยอะมากๆนะฮะ แต่การได้แวมไพร์ อาวุธที่ไหนของเราบ้างที่ support แวมไพร์ตัวนี้ไหม Empower Battle Rate ได้หนามไม่เกี่ยวฮะ แล้วก็มี Chain Witch Chain Witch เนี่ยจะ support เรื่องของการลบ debuff นะฮะ ลบ debuff ลบ debuff อืม เราแล้วเรามีอะไรที่ช่วยลบได้บ้างนอกจากใจดำของเรา ถ้าสมมุติเราจะเล่นแส้นะ แส้แส้ มีอะไรบ้างไหมมีเม็ดสีชมพูเนี่ยใช่แน่ๆนะ <laughs> ใช่แน่ๆฮะ ใช่แน่ๆ แล้วอย่างอื่นล่ะ มีไหมอย่างอื่น ในการลบ buff ฝ่ายตรงข้าม ไม่มี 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 มีแต่ใจดำ หรือว่าไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ลบ ลบของเราเอง ลบ buff ฝ่ายตรงข้ามเรามีอีกไหม ติ๊กตอก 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 อืม จะว่าไปใจดำอยู่ไหนเนี่ย ใจดำ <laughs> เอาอยู่นี่ อยู่นี่ ใจดำอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงนี้ มันก็ใช้ได้ส่วนหนึ่ง จะเล่นแส้ไหม แส้เป็น เป็น item ชิ้นหนึ่งที่เล่นยากนะ อันนี้บอกตามตรงนะครับ เล่นยากจริง ยากจริง แล้วเราได้กระเป๋าอะไรเมื่อกี้ ได้กระเป๋าอะไร <laughs> Duffy Bag ด้วย Duffel Bag Duffel Bag Duffel Bag เอ่อ Duffel Bag มันไม่เหมาะกับดาบใหญ่ มันไม่เหมาะกับดาบใหญ่ มันไม่เหมาะกับขวานใหญ่ เพราะว่าเลือดเราเหลือน้อยมากๆนะฮะ น้อยมากๆจริงๆ อืม เอาไงดี คราวที่แล้วเราเล่นอะไรนะ โล่หนามกับ spike ใช่ไหม เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมเล่นแส้แล้วกัน แส้สาย Shaman สาย Shaman แต่ Shaman มันจำเป็นจะต้องมี มีรูเยอะนะ <laughs> มันต้องมีรูเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องแบบว่ามี มีแส้สองอัน หรือไม่ก็ชุดเกราะเยอะหน่อย อาจจะเป็น Dragon Scale สัก สี่ห้า ตัว เอาไหม ลองไหม โอเค เดี๋ยวเอาตามนั้นแล้วกันฮะ โอเค แส้ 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 โล่ เอ่อ ชุดเกราะ เดี๋ยวผมเอา เอาโล่มาก่อนแล้วกัน อ่ะ โล่มาก่อนฮะ เหลือตั้งห้าบาท เดี๋ยวผมลองวางของแป๊บหนึ่งนะฮะ มาเมื่อกี้อะไรไม่รู้ติดคอไฟตรงข้ามมามีค้อนเอ้ยใช่จริงด้วยเราต้องมีค้อนด้วยฮะลืมไปเลยว่าเราต้องมี Forging Hammer ด้วยนะครับแล้วก็มีดาบดาบไม่ใช่ดาบไม้ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้ผมซื้อไว้โซมาทำไมก็ไม่รู้ได้ซื้อปะอืมมันหลงหลงลืมลืมฮะอย่างนั้นแหละแก่แล้วฮะหยิบอันนี้มาก่อนหนึ่ง สองฮะ reroll หยิบอันนี้มาชุดอยู่ตรงนี้ฮะเอามาต้องใช้ครับต้องใช้ต้องใช้อันนี้เอามาวางไว้แถวๆนี้แล้วก็เอาหนามขึ้นไปฮะหนามขึ้นไปอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วไปกันต่อครับชุดเกราะเยอะหน่อยวันนี้ชุดเกราะเยอะหน่อยแล้วก็ปกติเนี่ยแส้ของเราอ่ะจะใช้ stamina ค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเน้นไปที่การตัดเลือดแล้วก็น่าจะเป็นชุดเกราะอย่างเดียวแต่ก็ต้องดูหลายๆอย่างด้วยนะต้องดูหลายๆอย่างด้วยครับเผื่อบางทีเราได้ไอ้ตัวนี้มาอ่าเจ้า Dragon Set อะ Dragon Set มาฮะวันนี้ถ้าได้มาผมจะเล่นนะถ้าได้จะเล่นนะครับปั๊บปั๊บปั๊บซึ่งมันไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่ได้เฉยหรือจะเอา Fortuna Kiss มา Fortuna Kiss อืมไหนดูสิมันบอกว่า item rarely สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนดูไหนดูไหนดูไอตัวนี้มันบอกว่าไม่ตีแล้วโดนตีแล้วลบทันทีตีแล้วลบทันทีเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ไม่ work ไม่ work ถ้าเป็นสนับมือเนี่ยไม่แน่เออไม่แน่ฮะแต่เราก็มีค่า luck ให้นะค่า luck ให้เพราะว่าแส้เราเนี่ยมันตีไม่ค่อยแม่นฮะไม่ค่อยแม่นเพราะฉะนั้นเราไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะครับไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นอย่างอื่นอย่างอื่นไม่มีไม่มีเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่เอามาเอ๊ะเดี๋ยวนะจะเอามาไหมเอาสิเออแล้วคิดแล้วคิดอีกย้ำย้ำคิดย้ำทำฮะเอ่อเจ้าชาแมนมันต้องใช้ค่า luck ในการในการ gen ห้า buff ฮะเออเพราะฉะนั้นต้องใช้ครับหยิบมา Fortuna Kiss แล้วก็หยิบอันนี้ออกมาขายเวสโซนออกไปฮะ reroll หนึ่งทีหยิบช่องมาหน่อยหนึ่งขออีกทีหนึ่งแล้วก็ถุงมืออีกข้างหนึ่งล็อกอันนี้ไว้หน่อยฮะแล้วก็ชุดเกราะขึ้นไปกันต่อครับไฟตรงข้ามมามีถุงมือข้างหนึ่งธนูอุ้ยดาบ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 เขามีดาบเยอะหน่อยดาบเยอะไปหน่อยฮะดาบเยอะไปหน่อยแต่เรามีชุดเกราะนะมีชุดเกราะครับอันนี้อะไรเอ่ย debuff resist สามครั้งป้องกันป้องกัน debuff สามครั้งเหรอสี่เอ้ยแต่ฝ่ายตรงข้ามไม่มี debuff นี่ใช่ไหมอืมเขาไม่มีฮะแล้วแซ่ออกมาแล้วครับแซ่ออกมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขายไม่กว่าครับหนึ่งและสองฮะซื้อนี่มาแล้วก็ reroll หนึ่งที Forging Hammer อยู่ตรงนี้ Duffel Bag อยู่ตรงนี้ฮะแล้วก็ผมจะขายอันนี้ไปซื้ออันนี้มาฮะล็อกอันนี้ไว้แล้วก็กล้วยสักสองลูกแล้วกันเผื่อไว้นะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเจอถุงเท้าผมก็จะ craft เอ้ยรองเท้าไม่ใช่ถุงเท้า เจอรองเท้าก็จะ craft ไปก่อนนะฮะเผื่อได้นะครับ ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เออ <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าได้ก็ก็ดีอ่ะ ได้ก็ดีได้ก็ดี แล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นหอก อืม แต่เราก็แรงนะ เราก็แรงครับ เราก็แรง เราก็หยิบ ออกมาหนึ่งครับสองฮะ รีโล เออชาบเอาอันนี้มาก่อนละกันหนึ่งอันฮะ หยิบมาหยิบมาหยิบมา นี่วางนี้ครับหนึ่งและสองครับ แล้วก็กล่องสมบัติน่าสนใจอันนี้ได้แค่ ได้แค่นี้เองเหรอ อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ได้แซ่โซ่โซ่แซ่มาแล้วครับ เดี๋ยวเราเก็บของคราฟของไปอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะ ไฟตรงข้ามมีไม้บาตองอยู่สามอันแล้วอาวุธของเขาอยู่ที่ไหนกันเอ่ย อืม คือเขาจะแบบว่าเน้นไปที่ฟาทีกเหรอหรืออย่างไร แต่เราก็ลบ buff ฝ่ายตรงข้ามทิ้งนะ แล้วตอนนี้ค่าความแม่นยำเราถึงร้อยแล้วครับ ค่ารักเราสามหน่วยถึงร้อยแล้ว นี่ไงเราลบทิ้งฮะ ลบทิ้ง ลบทิ้ง แล้วแล้วตอนนี้เราต้องหาแร่สีชมพูนะฮะ หาแร่สีชมพู สีชมพู เออ สีชมพู แล้วเมื่อกี้เรามองไอ้นี่ทำไมเนี่ย ไอ้ตาตาเสือ ตาเสือ แล้วก็มีแส้อีกอันหนึ่งเราเล่นสองอันไหม คูลดาวน์มันสองวิกว่าๆเลยนะฮะ น่าสนใจ หยิบนี้มาอีกหนึ่ง อันนี้มาอีกหนึ่ง ล็อกอันนี้ไว้หน่อยหนึ่ง แม่ทำไปได้ <laughs> ทำไปได้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่งและสองฮะ แล้วก็ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามก็มีกำลังคราฟแส้เหมือนกันนะ แล้วก็มีกระปุกหมูด้วย ของเราแส้สองอันไหวปะ ต้องดู stamina ฮะ เราจะลงลงน้อยกว่าครึ่งหนึ่งไหม มันเคยลงน้อยกว่าสามไหม เคยฮะ ลงด้วย ลงด้วยแป๊บหนึ่ง อ่า ลงครั้งที่สองฮะ แสดงว่าเราจะมีปัญหาอยู่แป๊บหนึ่ง มีปัญหาฮะ มีปัญหา มีปัญหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอ รอเรากล้วยขึ้นได้ก่อนนะ เพราะว่าช่องตอนนี้ผมไม่ ไม่มีช่องไง แล้วตอนนี้ damage เราไม่ค่อยมีฮะ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็เพิ่มหนามไง เพิ่มหนามฮะ เพิ่มหนาม อือฮึ โอเค หยิบอันนี้ออกมาฮะ รีโล หยิบมาพร้อมอันนี้อีกอันหนึ่งฮะ แล้วก็ เอเวอรี่สาม นกกระจอกตัวนี้น่าสนใจมากฮะ น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมหยิบมาหน่อยแล้วกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ทำไมเอานกมา เพราะว่าผมอยากจะเร่ง เร่งความเร็วในการ trigger นะฮะ เพราะตอนนี้กล้วยเห็นปะห้าวินาทีนะครับ เหลือสี่เห็นไหมนก นกเขาขันทีนึงก็ลดความเร็วลง ไม่ใช่ ลดความเร็วในการ cooldown ลดเวลาในการ cooldown เออ ต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วฝ่ายตรงข้ามมีฮีโร่ long sword อันเดียว เราจะไหวหรือเปล่า อ่า เลือดเราเหลือครึ่งเดียวเนี่ย Battle Rage ออกมาทันไหม ทันเปล่าแล้วฝ่ายตรงข้ามเลือดยังเต็มเหมือนเดิมเลยฮะเลือดยังเต็มเหมือนเดิมเลยอ่ะโอเคเราเปิด Battle Rage ฮะเราตีเขาบ้างตีเขาบ้างตีเขาบ้างแล้วเลือดเราล่ะจะเต็มไหมจะเต็มหรือเปล่าตีสามสิบยี่สิบสองพลิกเกมได้ไหม พลิกเกมได้ฮะ พลิกเกมได้เฉยแล้วเลือดเราก็ไหลลงไหลลงใช่ไหมน่ากลัวมากเลยอ่ะหยิบอันนี้ออกมาวางเปี้ยงไว้ตรงนี้แล้วมีคาทูลูฮะไม่เอาหยิบอันนี้มาวางนี่ป้องกันตาบอดอ่ะใส่ไปก่อนแล้วกันนะ reroll หนึ่งทีมีตาช้างด้วยอ่ะตาช้างใส่เข้าไปฮะแล้วก็มี Corrupted ต้องใช้ครับต้องใช้ต้องใช้ ไม่มีช่องเหรอ ไม่ <laughs> ไม่ไม่มีช่องให้เหรอโอเค ไปกันต่อครับ ไม่มีช่องให้ใช้อ่ะแล้วแบบรู้สึกเหมือนเหมือนจะจะยังไง <laughs> จะไม่พอคือเหมือนจะซื้อของได้ไม่เยอะแต่แบบว่าพื้นที่ใช้กว้างมากเลยฮะตอนนี้กล้วยเรา trigger ใช้เวลา สี่จุดห้าห้า มันจะว่าไงดีเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาหาพืชอย่างอื่นนะมาช่วย trigger นะฮะเอาตี้ตอนนี้เราได้ buff เพิ่มขึ้นฮะ Shaman เรามีมีค่า luck มีค่า luck ในการเด้งมีค่า luck ในการเด้งเราตี้ตี้โอเคเปิด Battle Rage มาแล้วเราโดนแรงฮะโดนแรงฝ่ายตรงข้ามมิสเตอร์สตุกเกิลฮะแล้วเขาเร่งอะไรไปเร่ง ไปเร่งมงกุฎ ไปเร่งมงกุฎเออ มา เอาอันนี้หยิบมาก่อนฮะแล้วก็เอา ตาครีเหรอ ตาครีเหรออืมเอาวางไว้ตรงนี้ตาตันวางนี้อันนี้ขึ้นไปวางฮะ reroll หมดแล้วด้วย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแซ่ยังเก็บไว้นี้ก่อนครับไปกันต่อฮะ ตาขี้เหรอ เอ้ยตาครีตาสตันนะตามจริงไอ้เจ้านกเหยี่ยวเนี่ยผมก็ไม่ได้จะจะใช้นะผมหาแร่สีชมพูอยู่เนี่ยซึ่งมันไม่ออกสักทีไม่แน่ผมอาจจะต้องแบบว่าหากล่องสมบัติอีกหนึ่งกล่องอะแต่ผมก็ไม่มีที่วางกล่องสมบัติด้วยนะเอาตี้ค่ารับมีอยู่ห้าหน่วยฮะพอใช้ได้อยู่สี่หน่วยแล้วตอนนี้เรา critical ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะเราตี้ ตี้ ตี้ได้อยู่นะแบบเอออันเดียวก็สู้ได้นะเนี่ยเห็นงี้อ่ะเห็นงี้ก็สู้ได้ครับแล้วก็ของที่ผมเล็งไว้ไม่ออกฮะผมเอาเอาอันนี้มาแล้วกัน ใช้ได้ไหม ได้ไม่ได้ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ผมหยิบมาวางก่อนแล้วกันเออหยิบมาวางก่อนนะหยิบอันนี้ออกมาฮะแล้วก็ อันนี้ไม่เอาหาช่องเพิ่มครับหาช่องเพิ่ม หาช่องเพิ่มอันนี้หลุดหลุดจอหลุดจอนี้หลุดจอเอาอันนี้ขวดนี้วางไว้ตรงนี้ฮะนี้วางไว้นี่อ่าหัวใจอยู่ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ ไปตรงข้ามมีคาถาอยู่สองอันใส่ขี้โกงคาถาฮะขี้โกงคาถาหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เขารวมเองฮะอันนี้เอ้ยไม่ใช่นี่ไง Rainbow Potion ฮะมันจะทำให้คาถาทุกของของทุกอาชีพอะออกมาใหม่หมดเลยฮะเอาตี้ตอนนี้เรามี buff นะมี buff มี buff ฝ่ายตรงข้ามก็ heal heal empower ขึ้นมา ขึ้นมาเราลบทิ้งลบทิ้งลี่ โหดีนะคลิได้ด้วยอ่ะ ดียังดีที่คลิได้ฮะยังดีที่คลิได้หยิบอันนี้ออกมาฮะขวดนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ครับแล้วกล้วยลูกนี้ขึ้นไป ส่วนลูกนี้มีว่างอยู่สองช่องเดี๋ยวหาช่องเพิ่มนิดนึงฮะ ขออีกช่องนึงนี่สีชมพูสีชมพูเก็บไว้ก่อนล็อกอันนี้ไว้ห้าบาทอันนี้ขายขายไปก่อนแล้วกันฮะ ขายไปก่อนแล้วกัน นี้ยังวางได้ ตรงนี้ยังวางได้อ่ายังวางได้ยังวางได้นี้วางได้ แล้วอันนี้วางไม่ได้ วางได้อันนี้วางได้นี่วางได้อันนี้วางได้ ส่วนอันนี้ต้องต้องรอเม็ดใหญ่กว่านี้หน่อยฮะนี่บอกมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบบัฟฝ่ายตรงข้ามได้นะแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เราคลีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะถามว่าน้อยไหมมันก็น้อยนะ น้อยครับแต่ถ้าสมมุติผมได้เม็ดใหญ่กว่านี้ผมว่าจะเปลี่ยนแหละรีโลล็อกอันนี้ไว้ไปกันต่อครับ ไปตรงข้าม คือชื่อมันอ่ะอ่านว่า Mercury Elemental ฮะ <laughs> ปกเดี๋ยวนะไม่มีใครทักผมเลยนะว่าผมพูดผิดหรือมันชินชากันแล้วก็ไม่รู้ Mercury Elemental นะฮะ เอาตีตอนนี้ Battle Rage แล้ว Battle Rage เราตีขึ้นตีขึ้นติดพิษไปแล้วสามสิบเราตีขึ้นตีขึ้นเราฮิวมาเป็นร้อยเป็นร้อยเราตีตีตีหน่อยตีหน่อยเออขออีกทีนึงนึกว่าจะตีไม่โดน ก็ยังคลีอยู่นะยังคลีอยู่ยังคลีอยู่ใจดำออกมา โอเคใจดำออกมาปุ๊บมีตังอยู่สิบสี่บาทจะซื้อตัวนี้ก็ได้หรือจะซื้ออันนี้ก็ได้ ถ้าผมซื้อปุ๊บเราจะได้นกกระยางออกมาตัวหนึ่งซึ่งเอามา ปั๊บอันนี้วางไว้ตรงนี้ล็อกอันนี้ไว้ล็อกนี้ไว้ไปกันต่อครับสรุปแล้วไม่ได้ซื้ออะไรเลย ไม่ได้ซื้ออะไรเลยฮะฝ่ายตรงข้ามเล่นดาบโอ้ยไอ้ดาบโกง ดาบนี้โกงมากๆนะผมว่ามันสมควร nerf อะใช้ฮีทสองหน่วยในการสร้างสาม empower เนี่ยมันโกงมากๆเลยนะฮะเอาตีแล้วเลื่อนผมเหลืออยู่ห้า ห้าหน่วยเกาะแตกไปแล้วเราตีต้องตีต้องตีอีกโอเคหัวใจเราเด้งขึ้นมาเราตีสองร้อยกับเจ็ดสิบอีกเจ็ดหน่วยกับอีกร้อยแปดเอาตีก็ <laughs> ไอ้ดาบขี้โกงผมลองเล่นนะดาบนี้โกงจริงๆฮะโกงมากๆดู empower มันดิยี่สิบเจ็ดหน่วยฮะยี่สิบเจ็ดหน่วยเออใช้สอง สองไอ้สองฮีทในการสร้างสาม empower ไม่มีอาวุธชิ้นไหนที่สร้าง empower ได้เร็วขนาดนี้แล้วนะฮะขนาดคาถาหนามยังได้แค่สองนะครับ คาถาหนามยังได้แค่สองเออแล้วเอาหยิบนกมาลืมไปว่านกหางมันยาวอ่านี้วางไว้ตรงนี้ครับดาบอันนี้เขียวขายไปซื้ออันนี้มาวางแทนนะแล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ อ่านกกระยาง อันนี้ป้องกันป้องกันตาบอดถ้าสมมุติวางไว้ช่องว่างจะเสกตาบอดให้น่าสนใจวางไว้ตรงนี้ไปกันต่อครับ Wave ที่สิบสามฮะฝ่ายตรงข้ามเล่นสายพิษฮะ มีธนูพิษธนูพิษธนูพิษเออตีแล้วเราโดนเนี่ย <laughs> เลือดหายไปแล้วครึ่งหนึ่งฮะครึ่งหนึ่งเบามากๆเราเนี่ยตัวเบามากๆเลยแล้วเกราะเรามีแล้วแตกไปแล้วฮะแตกไปแล้วเราตีห้าสิบเก้าสิบห้าสิบเก้าสิบโดนพิษอีกโดนพิษอีกขออีกทีไม่ไหวฮะ สายพิษเราแบบว่าน่าเป็นห่วงมาก น่าเป็นห่วงจริงหยิบอันนี้ออกมาแล้วชุดเกราะลืมไปเลยเอานี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันเราไม่ต้องคลีเยอะฮะขายนี้ไปหนึ่งเหลือตังขอสี่บาทได้ไหม ถ้าสมมุติผมขายนี้หนึ่ง หนึ่งสองสามรูนช้าง ไม่ใส่ได้ไหม รูนช้างถ้ารูนนี้ขายไปหนึ่งขายไปสองครับแล้วก็หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็เช็คนกฮะเช็คนกเช็คนก เช็คนกอันนี้ล่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เช็คนกเช็คนกอืมเช็คนก นกหางหางหาง หางมันมันติดอยู่นะหางอ่ะไอเนี่ยหางอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับเอากล่องสมบัติวางไว้นี่แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้ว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  ดาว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  ดาวดาวดาว อืมอ่ะเอากล้วยขึ้นไปฮะนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ไว้อีกอันหนึ่งซึ่งมันตัดเลือดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแค่สี่สิบนะถึงจะใช้สองใช้สอง ใช้สองอันก็ยังตัดเลือดแค่สี่สิบนะครับแต่ทีเนี้ยคุณสมบัติที่ผมอยากได้ก็คือ steal สอง buff นะฮะ steal สอง buff อันเนี้ยผมอยากใช้นะไปกันต่อครับ เพราะว่ามันจะทำให้แส้ของเราเนี่ย damage แรงขึ้นเออ damage แรงขึ้นแล้วมีตราหมาป่าแล้วเราก็จะทำให้แส้เราตีเร็วขึ้นด้วยนะฮะคิดว่าน่าจะสู้ได้แหละอ่ะมีกล้วยอยู่สองลูกสู้ๆเขาสู้ๆเขาแล้วเราก็ดึงขึ้นซะหลุดหลุดไอ้นกนกแก้วของเราเลยเอาตีตีหน่อยตีหน่อยอ่าโอเคเราเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเราขโมย buff เข้ามาโอเค เนี่ยขโมย buff พอขโมย buff ปุ๊บเนี่ย damage มันจะบวกสองเห็นเห็นเลยนะฮะเนี่ยบวกที่สี่ห้า damage ห้าสิบกว่าแล้วเราตีหูย cri เป็นร้อยแล้ว cri เป็นร้อยแล้วครับ อืมโอเคอันนี้วางไว้ตรงนี้ วางวางให้ครบอันนี้ขยับลงมานิดนึงอ่าได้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  reroll stun ตัวนี้มันจะป้องกัน ถ้าใส่กับ armor นะ start battle มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ดีซีด debuff สี่หน่วยเอ๊ะตัวนี้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนคุณสมบัติใช่ไหม แต่ก่อนมันการ stun นะอ่ะนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็กล้วยเอานี้มา วางไว้ตรงนี้ <laughs> หางหางมันเกะกะมากๆเกะกะมากเลยเอาถ้างั้นอันนี้วางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่แล้วก็ช่องว่างตรงนี้น่าสนใจไปวางอะไรได้บ้าง เอ้านกตัวนี้มันเป็นแวมไพร์ด้วยเหรอใช่เหรอเอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยเราอะเพิ่งรู้ฮะเพิ่งรู้อันนี้วาง วางไว้นี่วางไว้นี่วางไว้นี่ อ่ะโอเค กล้วยสองลูกนี้มันไม่ได้ trigger เข้าหากันนะ reroll หนึ่งทีนี่อ่ะของดีฮะเราไม่จำเป็นต้อง cri ก็ได้ใช่ไหม ได้ปะ ได้ไหม หรือจำเป็นต้องคลีถ้าจำเป็นต้องคลีเพราะฉะนั้นผมใส่ที่ค้อนแล้วกัน เอาไปใส่ที่ค้อนฮะ แล้วก็เอารูนช้างขึ้นไป แปะขึ้นไปข้างบนฮะ reload หนึ่งที มีดาบไม้อีกอัน <laughs> ไม่ไหวมั้ง ไม่ไหวฮะ ช่องตรงนี้ wave ที่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามเป็นสายพิษจ๋า โอ้โห เดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันเทออกมา เดี๋ยวดูมันเทออกมา เดี๋ยวดูมันเท อือโดนมาแล้วสามสิบหน่วย แล้วเดี๋ยวโดนระเบิดขวดอีกฮะ ตอนนี้เกราะฝ่ายตรงข้ามร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ แล้วเลือดเราเหลือครึ่งเดียว ครึ่งเดียว ครึ่งเดียว พอเลือดครึ่งเดียวปุ๊บ ขวดมันจะระเบิด เดี๋ยวมันจะเท เทไปแล้ว เทไปแล้วไม่เป็นไร เราไม่เป็นไร เราตี ตี แล้วตอนนี้ damage เราหกสิบเอ็ดแล้ว อือหือ damage หกสิบเอ็ดแล้วฮะ เอ้ย damage ขึ้นไวนะ หัวใจสองดวงนี่ถือว่าใช้ได้เลย ใช้ได้เลยฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ เอาอันนี้มาอีก ปั๊บ ตั้งไว้แถวๆนี้ ได้ไหม นี่วางไว้ตรงนี้ โอเค เม็ดฟ้า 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 เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่วางไว้นี่ นี่วางไว้นี่ฮะ แล้วก็ reload หนึ่งที มีชีส มีชีสอ่ะ มีชีส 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 อันนี้วางไว้นี้ หนึ่ง นี่สอง โอเค แล้วก็ rune ช้างครับ วางไว้นี้ แล้วชีส ขึ้นไปวางไว้ตรงนี้ฮะ พอดีเลย ไปกันต่อครับ อืม wave ที่สิบหกแล้วนะ ไฟตรงข้ามมีโซ่ มีโล่อยู่ สามสี่ อัน แล้วเขาใช้นี่ Amulet of Fortune นะฮะ Amulet of Fortune โหแล้วแล้วกรอกเขาห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า เอาเราเร็วเราเด้ง buff ขึ้นมา เด้ง buff ขึ้นมาฮะ เลือดเรามีห้าร้อยสามสิบ แล้วฝ่ายตรงข้ามมีหนาม มีหนามเราลบหนามทิ้งอ่ะ เราลบหนามทิ้งได้ฮะ แล้วเรามีหนามเพิ่ม หนามมาจากไหนเนี่ย มา มา มาจาก มาจากไหน ยี่สิบเก้า หนามเรามาจากไหน <laughs> แล้ว steal steal ขโมย buff ฝ่ายตรงข้าม แล้วฝ่ายตรงข้ามมีแต่หนาม เราก็ขโมยแต่หนามฮะ เอาตี ตี ตี <laughs> เฮ้ย ขโมยกันอย่างนี้เลยเหรอ สอง buff <laughs> สอง buff ขโมยสอง buff แล้วเขามีแต่หนาม แล้วเขาขโมยแต่หนามมา เออ แล้วก็ผมก็งงว่าหนามมันมาจากไหน เออ แม่ เหนื่อยเนาะ เหนื่อยฮะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่งนี้สองครับ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้หน่อย อันนี้ ขายทิ้งไป ขายทิ้งไปฮะ reload หนึ่งที มีเม็ดนี้หนึ่งเม็ด อ่ะ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ รุ่นนี้น่าสนใจนะ น่าสนใจเดี๋ยวผมเอาวางไว้ที่ช่องว่างแล้วกัน ตอนนี้ rune เยอะมากฮะ rune เยอะมากๆเลย แล้วก็มีแส้อีกอันหนึ่งอยากใช้นะ แต่ช่องมันไม่พอฮะ reload หนึ่งที อืม อ่ะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ reload ล็อก ล็อกไหม ไม่พอแล้วฮะ ล็อกอันนี้ หรือว่าอันนี้ดี สอง สามบาท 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 ผมขายนี้ไป ซื้อนี้มา ในนกเขามาเลี้ยงไว้ตรงนี้ได้ฮะ เลี้ยงไว้ตรงนี้ ตรงนี้ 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 อันนี้วางไว้นี่ได้ อ่ะ โอเค หนึ่งและสอง เอานกเขาขึ้นไปฮะ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ ขวดยาวางไว้นี่ อันนี้ เว็บที่สิบเจ็ดแล้วขายไปเลยฮะ แล้วไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีคาถาอยู่สามอันซึ่ง <laughs> ครั้งที่แล้วมันเจ๊งบงนะทีมทีมที่ผมเคยเห็นมันเจ๊งไปเพราะว่า mana ไม่พอแต่ดูดู mana เมื่อกี้ขึ้นมาสามสิบหยดเขาเขามีสองขวดเนี่ยสองขวดสองขวดลอตตี้ตอนนี้เลือดเราเพิ่มขึ้นมาเป็นเอ้ยสิ แรงอ่ะเมื่อกี้บอกว่าเขาเขามีไม่พอแต่ทีเนี้ยเขามีขวดนะฮะ mana potion เขาเปิดทีได้สามสิบหยดนะฮะเมื่อกี้ พอเลยฮะพอใช้งานหมดทั้งสามคาถานี่คือวิธีแก้ไขของเขานะฮะโอเค แล้วเรามีตัวนี้มาปั๊บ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 ผมวางไหนได้บ้าง น่าสนใจนะเจ็ดบาทด้วยเจ็ดบาทด้วยเออแล้วมันมา wave ที่สิบเก้าด้วยนะประเด็นอะ มา wave สิบเก้าฮะอืม เอาวางไว้ตรงไหนดีผมอยากวางไว้ตรงนี้นะ อยากวางไว้ตรงนี้แต่ก็ไม่ซื้อดีกว่าฮะรีโล เอาอันนี้มาเพิ่มเพิ่มหน่อยอันนี้ก็น่าสนใจเอาอันนี้มามาไว้ตรงนี้ดีกว่าฮะเอามาแบบเปิดอมตะไง ไปกันต่อฮะแค่นี้เลยแล้วกัน ไปตรงข้ามฮะมี Dark Saber แล้วก็มีเจ้าบลัดทอนด้วยฮะ เกราะมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยเอาเราตีไปก่อนเลยตีไปก่อนเราขโมยเขาได้ไหมเนี่ยขโมยโหลดขึ้นมาโอเคเราเปิด max เลือดขึ้นมาฮะแล้วฝ่ายตรงข้ามมีแวมไพร์ เราก็ขโมยแวมไพร์ ตีเออเรามี regen ในสี่หน่วยสี่หน่วยแล้วสูสีสูสีเราเราตีทั้งดูดทั้งตีทั้งดูดอาตี้เออแหม damage เท่าไหร่แล้วเราอะเจ็ดสิบหน่วยฮะแล้วไม่มี Corrupted Crystal นะแล้วก็มี cri อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะพอกุ้มกลิ่มนะฮะ พอกุ้มกลิ่มเท่านั้นแต่ ถือว่าดีนะถือว่าดีมีสองดวงนี้แซ่ผมอย่างเทพเลย อ่า ไป history ครับเดี๋ยวเราไปตีชาวบ้านกันฮะ ดาวขึ้นมาหน่อยเดียวเอง ปึ๊บ ไฟตรงข้ามมีคาถาไอ้คาถานกเขา <laughs> แล้วก็คัพเค้กคาถาคัพเค้กและไอ้นี่ด้วยฮะคือสายเนี่ยคือคาถาล้นมากคาถาล้นมากจริงๆขอแค่มี mana ใช้ยังไงก็เทพนะฮะแล้วเขาแบบมี mana orb หลายเม็ดด้วยแสดงว่าเขานี่สามารถที่จะ trigger mana ใช้ได้อยู่เรื่อยๆเลยนะฮะอยู่เรื่อยๆเลยแล้วเรา max เลือดขึ้นไปเจ็ดร้อยอ่ะเจ็ดร้อยฮะแล้วเราโดน debuff เราตีตีสูสีไม่สูสีเราได้เปรียบเยอะเลยฮะได้เปรียบเยอะเลยแล้วตีเออ เราก็ขโมยของเขามาหมดนะขโมยเขามาอันนิวลิงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้เหรอนี่อ่ะใช่เลย โอเค ไฟตรงข้ามมามีเดดโลตัสอยู่อันหนึ่งแล้วก็มีสองหอกหอกพิษแล้วก็หอกแสงฮะเล่นแล้วก็มันเขาเล่นดูแน่นๆมากเลยนะดูแน่นดูรกดูอะไรเดีย เขา <laughs> คือเขาวางของมันดูแน่นไปหมดเลยเขาเล่นไอ้กระเป๋ากาชาเหมือนกันนะฮะเล่นไม่ต้องคิดครับอะไรออกมาเล่นได้เล่นไปให้หมดฮะเราตี้แล้วไฟตรงข้ามมี buff เราขโมยมาหมดฮะเราขโมยมาหมดขโมยมาขโมยมาเปิดอมตะด้วยเราขโมยอีกฮะขโมยอีกเออ แม่อะไรนักหนาแล้วเนี่ย <laughs> Damage dead damage dealt สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลบสามสิบห้า มีการลดลด damage ลงดงด้วยอ่ะ แล้วก็ Critical Hit Resistance นะ ป้องกันการ Critical ด้วย Stun Resistance ป้องกันการ stun แล้วก็มี Unhealing Unhealing สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ของผมเองนะฮะ แล้วก็มีโดนตัดเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการลด damage ระยะไกลอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้น่าจะเป็น เป็นของใครอ่ะ เออ เดี๋ยวนะ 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 ตัวไหนวะ กัน สามสิบห้า เป็นของกระเป๋าปะ ของกระเป๋าหรือของใคร นี่ของรองเท้า เออ รองเท้ามันกำลังเด้งอยู่เลยฮะ กำลังเด้งอยู่เลย รองเท้าดีนะครับ รองเท้าดีมากเลย ผมจำได้เลยที่ว่าโดนระเบิดขวดไปแล้วรองเท้าสามคู่ทำให้ผม no ได้ no damage อะ no damage ฮะ แล้วฝ่ายตรงข้ามมีแส้สองอันนะ ของเรามีสองหัวใจแส้อันเดียวครับ สู้ๆเลย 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 เอาตี้ แล้วเลือดเราเหลือครึ่งเดียวฮะ ครึ่งเดียว เปิด Battle Rage มา เปิด Battle Rage เราสวน สวน สวน เรา cri ไปแปดสิบห้า เรา cri ได้ด้วยนะเราตี้ สูสีมา สูสีเราเหลือเก้าสิบ แล้วฝ่ายตรงข้ามมีก่อขึ้นมา ก่อขึ้นมา เราเปิดอมตะพอดีนะ เราหวด หวด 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 หวดเข้าไป หวดเข้าไปอีก ขออีกที โอ้โห นิดเดียว นิดเดียวเองฮะ สายนี้แทบจะเป็นสายฝาแฝดของเราเลยนะ ดูดิ Fortuna Kit ก็อยู่ตรงนี้ฮะ ของเราก็มีนะฮะ แล้วเขามี Puzzle Bag Puzzle Bag Puzzle Bag ตัวนี้รู้สึกมันจะทำให้ Trigger ช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีกระเป๋า Puzzle ออกมานะฮะ เขาตีไวไหม หนึ่งจุดสองหก หนึ่ง หน่อยๆ ของเราอ่ะ หนึ่งจุดสอง ฮะ เราตีช้ากว่าของเขาอันนี้นะฮะ แล้วเขามีน้องหมาด้วย เขามีตัดเลือดด้วย ของเราโดนตัดเลือดไป เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นั่นหมายความว่าเราฮิวแทบไม่ได้นะฮะ แทบไม่ได้ ของเราตัดเลือดแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะว่า เอ้ย อ๋อ เขามีเม็ดแดง เม็ดแดง เขามีเม็ดแดงด้วยนะฮะ มีนี่ตัดเลือด ตัดเลือด เออ น่าเสียดาย แต่เขาก็ฮิวได้นะ ฮิวได้ นี่ มี debuff resistance หนึ่งครั้งด้วย เสียดายอ่ะ damage เราก็แรงอยู่นะ แต่สู้เขาไม่ได้ นิดเดียวเองอ่ะ ดูดิ เออ นิดเดียวเอง ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสาย stun ครับ มี buff อยู่แค่นี้ เอาละสิ เขามี buff น้อย เฮ้ย เขามี buff น้อย เขามี buff น้อย เราขโมยเข้ามา <laughs> เขามี buff หน่อยเดียวเรา เราขโมย ขโมยมา เฮ้ย เขามีแวมไพร์ เราขโมยแวมไพร์ <laughs> เขามีแวมไพร์ ขโมยแวมไพร์ เอาตี้ มีแวมไพร์อยู่สาม มี empower หนึ่ง เอาขโมยมาให้หมดอะ ขโมยออกมา โอเค ไม่ต้องใช้ฮะ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเล่นนะ ตี้ ตี้ มี มี empower มาแล้วขโมยมาอีก ขโมย <laughs> ขโมยแล้วลบ ขโมยแล้วลบ มีอยู่สองอย่าง ไม่ต้องเล่นนะ เออ แม่เหนื่อยจริงๆ ไม่ต้องเล่นนะ สาย <laughs> เกลี้ยง <laughs> เกลี้ยงเก่า เกลี้ยงหมด ของเรายังแบบมีทั้ง buff มีทั้ง debuff นั่นแหละเต็มไปหมดเลย แม่ เฮ้ย สุดยอด โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ